โอ้เนื้อเล่าไหม ปาดงามสี สดใสปาด
เนื้อใหม่ๆครับเนื้อใหม่ๆซอยจุได้เลย
เดี๋ยวซอยจุ เนื้อ ซอยจุได้นะครับอู้บอกหลวงสิตะไคร้นันมาก่อน นะครับ สิได้เห็ดแก้วมาโจค่าแกงไปเลยพี่น้อง เบิ่ง ปาดเนื้อแม่แดงงามดีเนาะ นะครับ แต่แบบ
โอเคบ่
ซอย นี่แหละครับโอเคนะครับสารวัตร
ครับครับ ครับเอา วันนี้
นี่ครับ
เพิ่งมึงบัตร
นี่ครับมาเบิ้ง
นี่สามสิบกีบ
นี่มาเบิ้งใกล้ๆเคียงพี่น้องโอ้
ครับสามสิบกีบ
สามสิบกี่
สิบกีบงามครับงาม
นี่ครับ
พิเศษ จัดไปนะครับนี่ตับครับตับตับ
นี่ครับ นี่นี่เบิ้งพี่น้องเบิ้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 งตับพี่น้อง
อืม
โอ้ยช้ำเลยป่ะเนี่ย
<laughs>
ช้ำช้ำปาดคักลีวะ
อืม
สุดยอดเลยเนี่ยนะครับ เบิ้งเนี่ยโอ้ผมเดือใจเนื้อเพิ่นนะครับ สุดยอดเลยโอ้เนื้อแดงใจไวงามงามนะครับ เป็นไงครับสุดยอดเลยครับเนื้อสารวัตรละโอ้ นี่ครับ นี่พี่น้องเบิ้งเบิ้งดีๆ เบิ้งนะครับเนื้อเพิ่นใหม่ๆสดๆแดงๆนะครับ นี่นะครับ
นี่ครับ
อันนี้
เพียมาแล้วเพียมาแล้วเลียดมาแล้ว
นี่นะครับอันนี้อยู่ในมือเขาเรียกว่าเพียขอดนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เลือดนะครับเพียขอดนี่ขาดว่าได้นะครับนี่เพียอ่อนมันนะครับ
อืม แม่นขาดบ่ได้บ่ได้อยู่ในใส่มันโดยเฉพาะตัวนี้เพียอ่อนครับตัวนี้เพียอ่อน
ครับผม เพียอ่อนนะครับ
ครับเอาเอาใส่ถุงให้เนาะ
ใส่ถุงนะครับงามๆนะครับโอ้มันจะซอยจูแซ่บนะครับ
ครับ <laughs> สามสิบกีบงามๆใหม่ๆกันสามสิบกีบ
ครับผม ครับผม
สามสิบกีบผู้เพิ่นมักไข่หลัง
ไข่หลัง
บางคนก็ไปใส่หลังครับครับแม่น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 คู่คะน้ากับมีครับคู่คะน้า
ไตมันนะครับเนี่ย นี่ครับผม คันหน้ากับมีครับผมนี่
ครับ คะน้า ว่างามครับมื้อเช้านี่เขาออกไปหลายแล้ว
โอ้แสดงว่าผมมาซาตอนนี้ครับ
มื้อเช้ามาซาน้อยหนึ่งครับ
นี่ครับอันนี้อันนี้โอ้พวกเนี้ย
มื้อเช้าออกไป
นี่ครับ มันหวานเลยครับพี่น้องนะครับพวกเนี้ยโอ้สุดยอดเลย นี่ครับซอยจุโอ้ แซ่บปันยังเลยนะอืม นี่นะครับใส่ปากไปซอยจุนะพี่น้องนะครับเบิ้ง นี่นะครับนะครับโชว์เนื้อนะครับ นี่พี่น้องโอ้เนื้อแม่ป๊าด สุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่ไซส์ติ่งหลิงเลยครับง่ามดีครับ ป๊าด โอ้คือจะคือ
เนี่ยไปจู้จ้ะ
คือคือจะวานเลยเนาะนะครับหวานจ่วยเลยนะครับนะ
เป็นงัวบ้านเทศจ้ะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะ
โอ้รูแบบนี้ตำตะไคร้สั่งแก้วมาตอนนี้ โอ้สวยสวยเลยครับพี่น้องโอ้เนี่ย นี่ครับ สุดยอดเลยครับเบิ่งไกลๆนะครับพี่น้องโอ้ เดี๋ยวเบื่อใจแห้ง นี่ครับโอเคครับผม
เนี่ยจะเป็นเนื้อใสๆครับเป็นงัวบ้าน
นี่ครับเดี๋ยวใส่ครับ นี่ครับผมนี่เห็นป่ะ เนื้องัวบานมันสิใสๆไหมครับ
อืม
นี่นะครับเห็นว่าโอ้ปาดออกเห็นว่าพี่น้อง สียังสีเลยพี่น้องโอ้สุดยอดเลย นี่แหละเนาะครับซอยจุใหม่ๆเนี่ยยังสี
ครับ
หวานจ่วยเลยพี่น้องนี่ แซ่บปะยังเนี่ยยังสี โอ้เหลือใจเลยว่ะ เห็นเนื้อว่าใหม่ๆแล้วตื่นเต้นเนี่ย มันรู้สึกถึงรสชาตินะพูดถึง นี่นะครับ สายเนื้อว่าพวกค่อนผาดครับผมโอ้ นี่ครับ ของคุณภาพวิลีครับของพี่ก็ใช่ครับนี่นะครับชุดจุนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ ดูด้วยว่ามีอย่างแน่นะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับ โอ้ครบทุกอย่างนะครับมี ชุดจุก็จะมีอัน คันแทนาสามสิบกีบตับแล้วก็ อันนี้เนาะไอเนื้อ
เนี่ย
ตับ นะครับ นี่นี่ นี่ครับผม นี่ครับปฏิบัติตับไปบ้างครับผม
ตับหวาน
ตับหวานครับผมหวานจ้วยครับผมนี่ นี่ครับ ตับนี่ขายก็ขายเท่ากันกับนั้นใช่ไหมครับ
ขาย
ขายเลทเลทเนื้อดี
ขายรวมกันก็เนื้อนะ
นี่ครับ
ขายเป็นชุดลาบชุดจุ
ครับผมอันนี้ก็ขายเป็นแบบชุดลาบชุดจู้กันครับอันนี้ อันนี้หลายคนคุ้นชินดีนะครับอันนี้สามสามสิบกีบครับผมนี่
สามสิบกีบครับ
นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับสุดยอดเลยนะครับ นี่ผมจะแต่งเนื้อนะครับ โอ้เนื้องามดีวะเนาะ สุดยอดเลยใสงาม นะครับบ่แดงหลายปานใดแล้วก็ เป็นจุแซ่บๆนะครับอันนี้เราแต่งออกเนาะ
แต่หญิงออก
นะครับ คือว่าแบบมาซื้อก็คือได้ส่วนที่แบบดีๆไปเลยบ่ต้องได้หมากฝรั่งไปเคี่ยวให้มันติดแขวยากเนาะครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับ นี่เขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่าเป็นความ ความจริงใจกับลูกค้านะครับ ก็คือ ซอยจุมันก็ต้องเป็นแบบเนื้อล้วนนะครับ
ใช่
ถ้ามีอะไรนะเอ็นติดฟันมันก็ รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอ่านี่ก็คือพี่เขาจะ แต่งให้นะครับจริงๆมันการที่เขาแต่งออกอย่างนี้มันมีส่วนเนื้อดีติดไปด้วยนะครับเพราะถ้าติดเยอะขึ้นมันก็จะทำให้น้ำหนักลดนะครับแต่ว่าพี่แก เพื่อคุณภาพไม่ได้สนใจนะครับ เพราะว่าถ้าแกปาดอย่างเงี้ยมันก็จะขายเป็นอีกส่วนเป็นเนื้อเศษราคามันจะ drop ลง
ใช่ครับไปต้มเอาไปต้ม
แต่ด้วยเขาเรียกว่า เพื่อให้ลูกค้าได้ ได้รับในสิ่งที่บอกว่าเออ สิ่งที่ดีๆมาแล้วจะรู้สึกประทับใจก็ต้อง แกก็จัดให้นะครับนี่นะ นี่ครับ
ฉันเลยจะบอกแต่ฉันบอกว่ากัน
ห้า ห้า
แพงไปซื้อร้านคงขึ้นมาก็มาที่แขกเก่าหลอยใส่ดู
ของนิต้าเนาะ
น้องตานะ อ้าว
แม่ต้ม
ตัวไหมนี่
ต้มจ้ะ
แล้วทุบแล้วเนี่ย
ตัวเลยนะ
จ้ะ สุดท้ายเมียสวย
สี่สิบบาทพอคุณลุงเอาสุดท้าย
โอเค
อยู่ไหน
เห็นน้องอยู่ต้นมอเขานะน้องแฟน
เนื้อก็ดีครับ หนึ่งร้อย
น่ะก็มองเขาน่ะเห็นไหมน่ะก็มองเขาก็มองเขาเองน่ะ
อันนี้ลูกชายพี่ท็อปเนี่ย
ใช่ลูกชายคนเล็ก
คุณเลื่อนเอาเพียไหมคุณเลื่อน ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
เขามาตอนเย็นใช่ไหมพี่หนิง
มันมาเรื่อยๆแล้วแต่จังหวะบางทีก็ช่วงเช้าบูมเดียวเลยบางทีก็ช่วงเย็นกันนี่บอกไม่ถูกดอกวันหนึงแล้วแต่จังหวะนะ
แต่ก็ทุกวัน
ใช่ทุกวันเป็นแบบนี้แหละ
โหขนาดอยู่ในจุดที่แบบว่านั้นนะเนี่ย ต้องต้องชื่อเสียงเลยอะอย่างเดียวเลย
บางทีเขาบอกปากต่อปาก
เพราะว่ามันมีร้านจากเราที่เป็นร้านแรกก็ขายไม่ได้เขาเขาก็ไม่ซื้อร้านแรกไงเขาแรกๆเขาก็อาจจะซื้อร้านหนึ่งก็
ใช่ ใช่
เห็น
ลองซื้อร้านสองเขาเขาก็มาวัดดูเขาก็เลยไม่ซื้อ
เห็นร้านกับข้าวตรงนี้ไหมตรงโนนตะอูที่ว่าเปิดใหม่ไหมก่อนเออเขาก็มาซื้อที่นะ
ครับ
บางทีก็ฝากลูกชายไปส่งเขา
นี่ครับมื้อนี้มาเบิ่งเลยคลิป แต่งเนื้อแบบยาวๆครับผม
เสียดาย
มื้อนี้งัวสองโตวพี่น้องหลายเติบ
ไปให้ลูกพี่นั่งกิน
เอาคนใหม่ก็ได้แล้วสิ
เอกชัยผมไปเยี่ยมเยือนเขามาเรียบร้อยแล้วนะ
เอกชัยก็ ถึงเอาตังค์มาให้ข้างว่าผมว่าเขามาเอากับผมไง
standard เดียวกันแล้วครับพี่
ใช่ครับว่าเขามาเอากับผม แต่ผมก็จะขัดผมไม่เอางัวเถ่างัวนั่นไง งัวก็มีแบบถูกก็มีแต่เราไม่ได้เอาก็บอกมันมันก็มาเอาของงัวนี่มันมาเอากับผม
เล่าให้ผมฟังว่าโดนโดนเจ้าถิ่นมา หาเรื่องหน่อยนิดนึง
เราเรียนกับเพื่อนเขาก็ผมไม่ได้เจ๊กีโมใหญ่มันบ้านมีบางทางเขาแหละมันต้องเห็นนั่น
ครับ
เจ๊ เห็นเด็กน้องนุ่งเด็กน้อยขายดีก็เลย ก่อกวนเขาโอ้ พี่ก็โทรไปต่อว่ามันอยู่